เฮ้ยตุลานายเป็นคนทำเหรอ
เปล่าครูสั่งให้เราทำนู่น
มึงพูดมึงพูด
เราต้องหาทางเอาคืนครูเฟรนให้ได้เลย
โคตรเผ็ดเลยอ่ะ ใครเอาพริกใส่แก้วครู
แล้วพวกนายสามคนน่ะใครให้กินขนมในห้องเรียน
ไม่ได้กินอ่ะแค่เคี้ยวอ่ะ
อ๋อเล่นเกมใช่ไหมเล่นเกมใช่ไหม
ไม่เป็นไรมีเครื่อง
นั่นแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
อู้นั่นมันโทรศัพท์ของพ่อผม
เฮ้ยพูดจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยอินมากเหรอ
วันหลังอ่ะจะยุ่งไม่เข้าเรื่องได้ปะ
เอาเอาตุลาสายแล้วไปดิ
โหประตูกันเลย
ตุลาเร็วหน่อยดิทำไมช้าอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะเมื่อก่อนสายนายยังไม่เห็นเดือดร้อนเลยเลย
โธ่ นายไม่รู้อะไรซะแล้ว
อะไรอ่ะ รู้อะไร
นี่มากี่โมงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ คิดว่าฉันจะตีพวกเธอเหรอ ฉันเป็นครูอะ แต่ก็เอาเหอะไหนๆก็มาสายของครูอะมีสมองวะดูเวลาให้เป็นเหรอสงสัยมีสองหัวเนี่ยคงมีสมองเดียวแล้วก็ใส่กุญแจมืออยู่กันทั้งวันเลยเนี่ย เราจำไว้นะวันหลังจะมาสาย
เฮ้ยเป็นเพราะนายอ่ะ ชนเราเราถึงได้มาสายเนี่ย
เฮ้ยเขาจะมาโทษเราทำไมอ่ะ
อู้อุ้ย เบาดิ นายเดินแกว่งดีๆที่เนี่ยเจ็บ
หิวอ่ะ
อะไรอ่ะหิวก็หิว
ฮะ ฮะ นี่ไงเรามีนี่อยู่
อะไรเนี่ย หุย
กินดีกว่า
เฮ้ยกินก่อนดิ
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอยากขอกินก่อน
ก็รอก่อนดิมีตั้งเยอะแยะ
อุ้ยอยากกินหน้าหิว
เฮ้ยของเราอ่ะ
เฮ้ยเอามากินก่อนดิ
เฮ้ยพวกนายเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอามากินก่อนดิ
รอก่อนดิ
ขอกินก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเรากินเอง
อืม อ๋อ
ขอบใจมากนะอร่อยโคตรเลย
ผมเพราะนายนั่นแหละตุลา
นายนั่นแหละโอ้โห ก็แบ่งกันดีๆมันก็จบแล้ว
นี่ ยังไม่ขึ้นเรียนอีกเหรอสายขนาดนี้แล้วเนี่ย
กำลังจะขึ้นแล้วครับ
ขึ้นเร็วดิ เอ้างงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ ตุ้มอ๋อเนี่ยเนี่ย
ถ้าตื่นไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวครูช่วยเอง เฮ้ยไหนใครมีใครดีดมะเขือเปราะเก่งมั่ง
คืออะไรครับครู
ดีดนิ้วไง
ครับผมพอได้ครับ
จัดการฮาริสเลย อืม ไม่ใช่ ตามนี้ ตรงนี้ ก้มลงไป
ขาแล้ว
ก้มลงไป ตรงนี้
ขาเนี่ยเหรอครับ
นี่ ตรงนี้
จุกนะครับ
จุกก็จุกดิเดี๋ยวจะโดนเองอ่ะ เดี๋ยวดิ
เฮ้ยตุลานายเป็นคนทำเหรอ
เปล่าครูสั่งให้เราทำนู่น
อ้าวอ้าวอะไร ไม่เกี่ยว ครูไม่ได้สั่ง
เฮ้ย
ฮาริส ทั้งหลับในห้องเรียนทั้งแกล้งเพื่อนเด็กอย่างเธอยังโดนลงโทษ
อะไรอ่ะครูผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยและอย่างอ่ะผมเป็นคน
อืม ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โห ยังโหด
อืมอืม อืมอืม
ไม่เคยได้ยินเหรอเถียงพ่อเถียงแม่เถียงครูปากจะเท่ารูเข็มไหน มีใครจะเถียงไหมดี <laughs> นะนักเรียนปกติแล้วในการ การตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง เธอคิดว่าครูไม่รู้เหรอแฮม
เดี๋ยว เปล่าครับผมผมแค่หิวเฉยๆครับเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาเลย
สมน้ำหน้าชอบแย่งขนมเรากินดีนัก
ไม่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวครูช่วยเอง
เฮ้ยช่วยอะไรอ่ะเฮ้ย
มัดแบบนี้แหละ ไว้เงี้ย
เฮ้ยครูมัดมือผมทำไมเนี่ย
ก็เธอไม่รู้จักเวลา มัดไว้จะได้ไม่ต้องแอบกินขนมในห้องเรียนอีก ไหน มีใครแอบกินขนมในห้องเรียนอีกไหม ดี
อืม อร่อยอ่ะ
ผมแม่งกิน
อืม
เก็บเก็บ
อลิส ถ้าเธอเปิดอีกครั้ง กูจะเอาเทปมาพันเพิ่มให้เธอใช้ปากไม่ได้อีกเลยนะเข้าใจไหม
เฮ้ยฮาริสไหนๆนายก็กินไม่ได้แล้วป้อนเราหน่อยดิ
อืมไม่ได้เดี๋ยวครูเห็นเรื่องครูว่าอีก
โอ้ยแป๊บเดียวเองนะป้อนเราหน่อยเร็วอยากกินแล้วเนี่ย
อืม ไม่ได้
ยิ่งกว่าหนังตลกอีกว่ะ
ตลกมากกว่าตุลา
อ๋อแล้วครับ
ยืนขึ้น ไปวิ่งรอบสนามห้ารอบ
เอ้าอย่างนี้ผมก็โดนด้วยดิครับ
ก็ตัวพวกเธอติดกันเธอก็ต้องไปด้วยกันดิ ไปเร็วๆ
เพราะได้เลยอะตุลาเราเลยโดนไปด้วย
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะ
เฮ้ยฮาริส แกมาให้เราก่อนดิ
เออได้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 
เร็วๆ
ไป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 
<laughs>
สองคนนั้นจะเป็นไงบ้างเนี่ย
อืมนั่นน่ะดิ
เราต้องหาทางเอาคืนครูเฟรนให้ได้เลยถ้าอยู่แบบเนี้ยเราก็โดนแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ
เออเรามีแผนนี่วะ
แผนอะไรอ่ะ
มามามานั่งฟังกัน คืออย่างนี้เว้ยเราจะล้อหลอก
เฮ้ยแบบนี้มันเงียบผิดปกติว่ะ
ครูครับ
ว่า
ไม่เข้าใจเรื่องการบ้านเมื่อวานนะครับครู
ไหน
เนี่ยครับตรงตรงเนี่ยครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอถ้าเธอเอานี้ไปตอบมันก็ไม่ถูกไงเนี่ยเธอก็ตรงนี้มาตอบเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเธอไม่ฟังก็ไม่เข้าใจเนี่ยก็ตรงนี้มาใส่
เนี่ยครับ
ไหน ก็นี่ไงเนี่ยกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ไม่ใส่ เธอเข้าใจยัง
เข้าใจ
เธอที่ตอบจะถูกได้ไง เนี่ยเธอ
ผมบอกว่าขอบคุณครับผม
เธอไม่ฟังเลยกูเพิ่งพูดไป เนี่ยเข้าใจยังเนี่ย
อ๋อ โอเคครับเข้าใจแล้วครับครูขอบคุณครับ
สอนเธอมันเหนื่อย คอแห้งหมดแล้วสอนเธอ อื้อหือ โคตรเผ็ดเลยอ่ะ ใครเอาพริกใส่แก้วครู
อืม
ไม่ยอมรับเหรอ ใครเอาพริกใส่
เฮ้ยก็อยู่ได้ไง
ใคร เธอเหรอ เฮ้ย ครูถามว่าใครเอาพริกใส่
เปล่าครับเปล่าครับ
ไม่บอก อย่าให้รู้นะ นี่ของใคร จะยอมรับกันไหม ถ้าไม่ยอมรับครูทำโทษทั้งห้อง ทั้งหมดลุก ลุก ไปรอที่โรงอาหารเดี๋ยวนี้ ไป ไปดิ ไป เร็วๆ
ตุ้งเอ็งว่าครูจะทำอะไรพวกเราวะ
ไม่รู้อ่ะแต่พามาที่นี่มันแปลกๆอะ
แต่ที่เรารู้อ่ะมันไม่ปกติแน่ โอเคของกินของกิน
วันนี้ครูมีของว่างไหมพวกเธอกิน
เฮ้ย
หรือว่าครูจะรู้สึกผิด
อาจเป็นไปได้นะ
เออใช่
เอารออะไรกินดิ
โอ้ ได้ครับครู
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ๋ออะไรครับ
ครูยังใส่ของไม่ครบ ถ้าหาเจ้าของพริกไม่เจอก็ใส่กินกันทุกคนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันซอสพริกขั้นเผ็ดขั้นสุดนี่หว่า สวยแล้วดิ
เออแย่แล้วพวกเรา
โอ้ยครูครับนี่มันเผ็ดจริงๆนะเนี่ย
พวกเธอจะได้รู้สึกถึงความเผ็ดไงกินเข้าไป
โอ้โห โอ้กระจอกพวกนาย ดูแล้วนี่
เอาอย่าหยุดดิกินอีก กิน บาปกรรมมันมีจริง จะทำอีกไหม กินให้หมด หยุด
กวางขาวอยู่กลางเขาไปครับ ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา
พอได้แล้ว ห้องเรียนไม่ใช่ตลาดสด วุ่นวายขนาดนี้ไม่ต้องเรียนเลยดีไหม
โหดีแล้วครูผมไม่อยากเรียนอยู่แล้ว
โหจริงครูผมอยากเป็นครูมากเลยอ่ะจะได้สั่งใครก็ได้
ถ้าคิดว่าเป็นครูมันง่ายขนาดนั้นลองมาเป็นเลยดีไหม
ดีครับ
เป็นเนี่ยครับ งั้นผมขอเสนอตัวเองเป็นครูครับศุกร์เนี่ยผมจะให้ทุกคนน่ะเล่นเกมทั้งคาบไปเลย
ไม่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 ถ้าครูเลือกผมนะผมอ่ะจะยกเลิกการบ้านตลอดชีวิตเลย
อันนี้ก็ดี พอพอพอเดี๋ยวครูเป็นคนเลือกเอง เดี๋ยวครูจะขอเลือก
ผมเองผมเอง
Oh no.
เลือกดาก้า
เอ้าเฮ้ย
ดาก้าเนี่ยนะครูดาก้าจะคุมพวกเราอยู่เหรอครับ
เฮ้ยดาก้าเป็นครูอย่างเงี้ย ระวังกันนะทุกคน
เธอมั่นใจใช่ไหมดาก้า
ผมมั่นใจครับว่าผมทำได้
จะรอดไหมเนี่ยเออจะรอดปะ
วันนี้เราเป็นครู แค่ทำให้เด็กฟังเราจะไปยากอะไร วันเนี้ย สนุกแน่
เดี๋ยวไม่เข้า
มันอยู่ไหนยังไม่เข้า
สวยมาก
ตูนเร็วดิ
เดี๋ยวมันจะตายเนี่ยโอ้โหเรื่อง
เข้าวะ
วันนี้ลิปสวยมากเพราะใช่
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
มา
ครับครูเต้นหน่อยครับ
เราเป็นครูนะเว้ย ไปมานั่งดีๆสิ
โอ้เลยอ่ะครู
มานั่งเลยตุลา
โอ้แค่เล่นนิดเดียวเองอ่ะเพื่อน
เฮ้ยตุลาวันเนี้ยเราเป็นครูนะเราไม่ได้เป็นเพื่อนนายนะ
โอ้
แฮมนี่มันห้องเรียนนะไม่ใช่สนามบอล เฮ้ยตุ้งนี่ไม่ใช่เวลานอนนะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
โอ้โทษโทษเมื่อคืนเล่น Free Fire ดึกไปหน่อย
เฮ้ยเฮลิสส่วนนายอ่ะปิดเกม
เออปิดปิดก็ได้ปิดก็ได้ ปิดก็ได้เหรอ
ดีเอาดิ
แล้วดี
ตูนตั้งไว้วะตั้งไว้วะ
ไอ้พวกนายสามคนน่ะใครให้กินขนมในห้องเรียน
ขนมเหรอไม่กินอ่ะ แค่เคี้ยวอ่ะ
มาแล้วไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยพวกเธอนี่ไม่ใช่เวลามาแต่งหน้านะเอามาเลย
วิขออีกนิดนึงสิเดี๋ยวหน้าไม่เท่ากัน
ไม่ได้
ไม่นายมีสิทธิ์อะไรมายึดเนี่ย
เอ้ากล้องวันนี้เราเป็นครูนะพวกเธอต้องฟังเรา เฮ้ยพวกนายสามคนเลิกกินเดี๋ยวนี้
ไม่ให้เลิกกินได้ไงอ่ะครูยังไม่หมดเลยเนี่ย
กูอยากกินด้วยปะล่ะครับ
เฮ้ยนี่เราไม่ได้คำของพวกนายนะเลิกกินเดี๋ยวนี้
เออเด็ด พานอ่ะ โอ้กำลังอร่อยเลยเก็บก็ได้วะ
เอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสุภาษิตไทยนะครับทุกคน เช่น เข็นครกขึ้นบ้าน
ฮะไม่ใช่เหรอคะครูมันต้องเข็นครกขึ้นภูเขาไม่ใช่เหรอคะ
เออมันก็เหมือนกันแหละอ่ะอันถัดไปนะครับ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งไฟแดงไฟไฟแดง
ครูครับพี่ครูหิวเหรอครับผักบุ้งไฟแดงมาไงอ่ะ
เฮ้ยสอนอย่างนี้เข้าห้องน้ำดีกว่า
ผมไปด้วยครับ
ด้วยครับ
ไปด้วยค่ะ
เฮ้ยทุกคนยังไม่ได้อนุญาตเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยกลับมา
เฮ้ยทุกคน ดาก้าโมโหจริงแล้วอ่ะ ดูหน้าดิดูหน้าดิ
หัวเราะใหญ่เลย
ครูครับพรุ่งนี้คุณจะลาหยุดไหมอะครับ
โอ้ครูครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะพรุ่งนี้อย่าหาว่าครูไม่เตือน วันเนี้ย ใครไม่ฟังครู โดนแน่
เข้าเกมดีกว่า
นี่นายทำอะไรอยู่
มีตาไหม เล่นเกมอยู่
อ๋อเล่นเกมใช่ไหมเล่นเกมใช่ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรมีเครื่อง
อ๋อมีเครื่องใช่ป่ะแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย โอ้ นั่นมันโทรศัพท์ของพ่อผมผมยืมมา
เฮ้ยพูดจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยรับผิดชอบเลย
โอ้
โอ้โห
ชอบที่ไหนเนี่ย
โหครู เกือบซวยแล้วไหมล่ะ
อร่อยป่ะกินขนมในห้องเรียนอ่ะ
โอ้ครูโคตรอร่อยอ่ะอันเนี้ยอย่างแซ่บเลยบอกให้
แซ่บใช่ไหม เอองั้นเดี๋ยวครูปรุงให้
จริงเหรอเนี่ย
กิน อ่าฮ่าฮ่า
ไม่เห็นจะเผ็ดเลยครูอย่างแซ่บอะขอบคุณนะครูที่เติมให้อ่ะ ขอบคุณครับ โอ้ยอย่างอร่อยอ่ะตูนดูลองกินดิ
แหมจะไปแกล้งเขาเขาชอบ
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ผมด้วยครับ
ฉี่ครับ
ผมด้วยครับ
อ่ะ ครูเตรียมมาให้แล้ว
ฮะแพมเพิร์สเหรอ
และมีใครจะปวดฉี่ไหม
ไม่ไม่ปวดครับ ตัวอะไรนี่
อุ้ยอะไร
จะปวดฉี่อีกไหม
ปวดแล้วครับไม่ปวดแล้วผมไม่เอาแล้ว
เฮ้ยนี่พวกเธอชอบแต่งหน้าในห้องเรียนมากใช่ไหม เฮ้ยตุลามานี่สิ
ครับครับผม
เฮ้ยตุลางั้นเดี๋ยวนายช่วยแต่งหน้าให้สองคนนี้หน่อยนะ
ได้เลยครับครูเดี๋ยวผมจะจัดการให้เลย นี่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  ไม่รู้แหละ นี่แหละเป็นไง
โอ้เบื่อว่ะอะไรก็ผัดกะเพราโคตรน่าเบื่อเลย
เอาไปทิ้งดีกว่า
เฮ้ยนี่พวกนายจะเอาไปทิ้งไม่ได้นะเด็กบางคนน่ะยังไม่มีข้าวกินเลยกินให้หมดเดี๋ยวนี้
ครูจะไม่ยุ่งอะไรกับผม ผมจะทิ้งไม่ทิ้งมันก็เป็นเรื่องของผม มันเป็นเงินของพ่อผม เฮ้ยอินมากเหรออยากเป็นครูขนาดนั้นเลยเหรอ
วันหลังอ่ะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องได้ปะ เฮ้ยไป ซื้อ เค เอฟ ซี กินดีกว่าวะ
เสียดายอ่ะ น่าจะมาให้เรานะ
เอาเชียว
เฮ้ย อร่อยกว่าเพราเยอะ
จริงเดี๋ยวเริ่มหมั่นไส้ดาก้ามแล้วว่ะแม่งเริ่มจะเยอะไปแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
พวกผมขอโทษครับครู
ไปทำผิดอะไรมาอีกล่ะ
ขอโทษที่เคยคิดว่าการเป็นครูมันง่ายครับแต่พอผมได้ลองผมเข้าใจครูเลยครับ
ใช่ครับ
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นเด็กดีของครูนะครับ
รู้อย่างนี้รอให้เป็นครูตั้งนานแล้วก็ดี ที่หลังก็อย่าดื้อล่ะ
ผมขอโทษครับคุณครู
เวลาครูสอนให้ฟังมั่ง งั้น พวกเธอไปกวาดลานหน้าโรงเรียนให้สะอาดด้วยนะ
ฮะโอ้พวกผมไม่ทำหรอกครับครู
ไม่ทำหรอกครับโอ้
ไหนบอกว่าเป็นเด็ก ดีแล้วไง ไม่ทำได้ไง
อ๋อ
ผมล้อเล่นนะครับล้อเล่นครับครู ครูบาอาจารย์ที่ท่านมาจากของมือไม้ อบรมจิตใจ ถ้าผมได้เป็นครูนะ ถ้าผมได้เป็นครูนะ
เอาใหม่สิ
เฮ้ยพวกเธอนี่ไม่ใช่มร
น้ำท่วมทุ่ง
น้ำท่วมทึ่งทุก
ได้ได้ได้
อันถัดไปนะครับน้ำท่วมทึ่งผักบุ้งไฟแดงไฟ อะไรนะบุ้งไฟแดง
เฮ้ยทุกคนดาก้าโมโหจริงอ่ะน้ำท่วมทุ่ง
ลองลองชิมที่บัง
แอน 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 แอน
เฮ้ยจะเป็นแอนหมดเลยเนี่ยแอนแอนแอน
เดี๋ยว
หน้าสั่น หน้าสั่นกดขมวดคิ้วเลยนะ
หน้าสั่น หน้าสั่น
action
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ